แล้ววันนี้เมื่อไปทรงแสดงทำรรแก่พวกชรินพวกบูชาไฟบูชาของร้อนเช่นนั้นนะพระองค์ก็แต่งธรรมะบรรยายเหล่านี้ให้เข้ากันกันกบกรรมวิธีที่พวกนักบวชเหล่านั้นบำเพ็ญกันอยู่อย่างนี้แหละเช่นอ,อ,อดิตตปริยาย,ยสูตร พูดว่าโดยความร้อนตาหูจมูกลิน้นกายใจเป็นของร้อนรูปเสียงกลิ่นลดเครื่องสัมผัสธรรมารมงต่างๆเป็นของร้อนนี่นี่แหละร้อนเพราะอะไรร้อนเพราะราคคินาโทสักินาโมหคินามหมายความว่าร้อนเพราะไฟคือราคะ ร้อนเพราะไฟคือโทสะร้อนเพราะไฟคือโมหะร้อนเพราะความแก่ความเจ็บความตายความโศกเศร้าเสียใจที่ไรลำพันธ์ต่างๆหมู่นี้ล้วนจะเป็นของร้อนทั้งนั้นเลยมันก็ทำใจของคนเราให้เร่าร้อนนี่ะเมื่อได้เกิดความแปลปวนของสังขารเหล่านี้ขึ้นมา ก็ทำใจให้ร้อนไอ้ส่วนไฟภายนอกนั้นร้อนก็จริงอยู่หรอกแต่ว่ามันร้อนไปไม่นานเหมือนอย่างไฟคือกิเลสอันหมักหม,มมอยู่ในจิตใจของคนเราไฟภายนอกนั้นเมื่อหมดเชื้อมันแล้วมันก็ดับไปอันไฟภายในคือกิเลสก็เหมือนกันเนี่ยแต่ว่า <c oughs> ใจของคนเรานี่สิ ไม่ยอมดับเชื้อของกิเลสง่ายๆมันพอใจกับกิเลสอยู่แต่ไฟภายนอกนั่นเมื่อเชื้อมันหมดลงไปแล้วมันก็ดับไปเองมันอันนั้นมันมันไม่ต้องประโยคพยายามอะไรเลยไอ้ส่วนไฟคือกิเลสอันเผาร้อนจิตใจของคนเราอยู่นี่นี่จะปล่อยให้มันดับไปเองนั้นไม่มีทางจะ จะอยู่ไปเรื่อยอย่างนี้จะให้เชื่อมันหมดไปเองอย่างนี้ก็เป็นไปไม่ได้อขอให้เข้าใจเนื้อในใจความอย่างนี้มันต้องอาศัยการประโยคพยายามดับไฟเหล่านี้ประสาสดาทรงแสดงว่ากิเลสเหล่านี้เป็นของรอ้อน <c oughs> ตาหูจมูกลิน้นกายใจอะไรโมนี้ ความจริงแล้วมันไม่ใช่มันไม่ร้อนมันไม่หนาวอะไรหรอกแต่เมื่อจิตนี่ไม่รู้เท่าแล้วไอ้ตาหูเป็นต้นเหล่านี้มันถ้าเป็นเหตุให้จิตนี่เล่าร้อนอ่หมายความว่าอย่างนั้นมันเป็นปัจจัยให้จิตนี่เดือดร้อนวุ่นวายเพราะตาได้เห็นรูปเป็นต้นเมื่อไม่รู้จิตไม่รู้เท่าไม่รู้แจ้งแล้วมันก็เกิดความรักความจังขึ้นมา จะทำให้ดิ้นรนแสวงหาหรือว่าคิดทำลายล้างผลานกันไปอะไรหือนี้นะเหตุนั้นมันจึงเลยกลายเป็นความร้อนร้อนมันไม่ใช่ร้อนอยู่แต่เฉพ,าะ,ะเพาะในโลกนี้แบบน,นี้ร้อนไปถึงโลกหน้าเบียดเบียนกันทำกรรมทำเวรต่อกันบาปกรรมมันก็นำไปสู่นรกอบายภูมิ เอาเกิดไปชาติได้ก็กรรมเวรยังไม่หมดมันก็กรรมเวรก็หนวงเหนียวให้ไปเจอกันเข้าก็เป็นศัตรูกันล้างผลานกันไปก่อทุกข์ให้เก่กันและกันไปนี่แหละพูดถึงความร้อนเกี่ยวกับกิเลสตัณหานี่นะว่าร้อนไปนานถ้าหากว่าบุคคลใดมวัวเมาประมาทไม่ทําความเพียรไม่ทวนกระแสจิต ปล่อยให้กิเลสมันมาหมักดองอยู่ในใจนี่เรื่อยไปอย่างนี้นะมันก็เป็นเชื้อสายติดต่อไปตลอดถึงโลกนี้โลกหน้าไปเรื่อยๆมันเป็นอย่างนั้นถ้าผูใ้ใดเเห็นโทษของกิเลสเหล่านี้แล้วเป็นผู้ไม่รู้อำนาจแก่กิเลสเหล่านี้ตั้งใจสู้กับมันละมัน ประหารมันเสียอย่างนี้แล้วมันก็จะไม่มีเชือสายยืดยาวนานต่อไปอีกอแล้วตัดเชือไฟคือกิเลสเหล่านี้ออกจากกิตใจในปัจจุบันนี่แหละตัดออกไปให้มันน้อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปอย่างนี้นะมันก็หมดเป็นซี่ว่าแต่ใจเรานี่ไม่ชอบกับมันเท่านั้นแหละปัญหามันอยู่ตรงนี้ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าใจชอบกับมันเอที่มันจะไม่เบาวางไปจากจิตนี่เนี่ยอันกิเลสต่างๆนะมันเป็นอย่างนั้นถ้าใจเบื่อมันเะแล้วไม่ชอบมันแล้วมันก็ระมัดระวังแล้วไม่สร้างมันขึ้นมาอีกแต่ที่มันมีอยู่แล้วนะก็พยายามตัดทอนมันออกไปพยายามระวังรักษาไม่สร้างมันขึ้นมาอีกอย่างนี้นะแล้วมันจะมากขึ้นได้ยังไงกิเลสนัะนะ ระวังอยู่อย่างนี้นะนั่นแหละจึงว่าไฟคือราคะเป็นต้นเหล่านี้มันจะดับได้ก็เพราะความประโยชนพยายามเรามาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าความจริงหลักปฏิบัติไม่ใช่มากมายอะไรดอกแต่อุบายที่จะให้จิต มั่นในหลักปฏิบัติเหล่านี้เนะี่ยมันมีมากมายเพราะว่าจิตนี้มันไม่ค่อยอยากจะรับเอาข้อปฏิบัติเหล่านี้มาไว้ในใจให้มั่นคงเรื่องมันนะเอดังนั้นจึงไอ้คำสอนของพระพุทธเจ้าจึงว่ามันมีหลายเรื่องหลายรสก็เพื่อที่จะโน้มน้าวจิตใจของคนให้มามั่นอยู่ในข้อปฏิบัติเหล่านี้แหละเช่นผู้ยังไม่ คิดเลือกว่าจะรักษาศีลอย่างนี้เอาก็ปลุกให้ตื่นขึ้นมาให้รู้ตัวว่าว่าศีนนั่นเป็นสิ่งควรรักษาถ้าคนไม่รักษาศีนแล้วอย่างนี้ก็จะไปทำบาปบาปมันก็จะฉุดคร่าไปสู่ทุกข์ในโลกนี้โลกหน้าต่อไปเนี่ยพระอ,องค์เจ้าจึงมาปลุกผู้ฟังทั้งหลายให้ตื่นขึ้นให้กลัวต่อทุกข์ภายในสงสาร แล้วมาสมทานมั่นในศินเมื่อสมทานมั่นในศินแล้วมันก็ไม่ได้ทำบาปเป็นอย่างนั้นเมื่อบุคคลไม่ได้ทำบาปแล้วมันก็ทำแต่บุญัดนี้นะมันก็ทำสิ่งที่ไม่เป็นบาปเป็นโทษนะั้นเอาเท่านั้นก็ยังไม่พออันมาปลุกใจของคนให้ตื่นขึ้นว่าเพียงแต่แค่ละบ,บาปเท่านั้น มันก็ยังไม่สามารถที่จะพ้นทุกไปได้เพราะว่ากิเลสอันที่มันยังดองอยู่ในใจนี่น่ะมันยังมีอยู่มันยังเป็นเชื้ออยู่ไม่ใช่ว่าพอละบาปนั่นหมดไปแล้วอย่างนี้กิเลสมันจะหมดไปพร้อมกันเลยน,นี่ไม่ใช่อะมันยังไม่หมดอ่ะน,นั่นเองอ้าวกิเลสเมื่อละบาปได้แล้ว มาสำรวมในศินอย่างเนี้ยแต่กิเลสส่วนละเอียดไปกว่านั้นยังละไม่ได้เมื่อหมดอายุสังฐานอาน,นิสงส์ศินมันก็พาใ้ไปเกิดสุคติโลกสวรรค์ตามที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้คันเมื่อมีการเกิดอยู่อย่างนี้มันก็มีการตายถึงไปเป็นเทวดาได้ก็ตายเมื่อหมดบุญลงไปเมื่อใดแล้วเป็นอย่างนั้นนะเพราะนั้นเมื่อตายแล้วมันก็ไม่แน่นักบ่เนี้ ในธรรมราท่านกล่าวไว้ว่าเทวดาบางตนนะพอหมดบุญตายลงไปนี่ดิ่งลงไปสูน่นรกทีเดียวเลยก็มีอ่าเพราะอะไรยังเป็นอย่างนั้นก็เพราะบาปที่ผู้นั้นทำไว้แต่เป็นมนุษย์นั่นเองมันมีกำลังแรงกล้าสมควรนะอย่าแต่มันก็ติดสอยห้อยตามใบคอยอยู่งั้นเพราะว่าหมดบุญเก่าที่ผู้นั้นทำลงเมื่อใด บาปเหล่านั้นมันก็สวมเข้าทันทีเลยอย่างนี้นะอบาปนั้นมันหนักมันจะไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายสเดชาน,นั่นไม่ได้ก็ต้องดิ่งลงนรกทีเดียวเลยจะมาเกิดเป็นคนก็ไม่ได้เว้นเสียแต่เทวดาตนใดถ้าจะเป็นมนุษย์นี่เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์อย่างว่านี่แหละไปย้มละเว้น จากบาปกรรมโคลมชั่วต่างๆได้แล้วก็เมื่อไปเกิดสวรรค์แล้วหมดบุญอยู่ในสวรรค์แล้วจุดตินี่บุญบุญที่ให้เกิดในสวรรค์มันหมดแล้วแต่ว่าเศษของบุญยังอยู่มันถึงได้นำมาเกิดในโลกนี้อีกถ้าเศษของผู้ใดยังหลายมันก็นำให้มาเกิดในตระกูลสูง ได้เป็นพระราชามาหากษัตริย์บ้างเป็นเศรษฐีบ้างอะไรโมนี้แหละหรือว่าเป็นพ่อค้าพาณิชย์เป็นผู้มีตระกูลอันสูงลดหลั่นกันลงมาตามวาสนาบรารมีที่ติดสอยห้อยตามมานี่มันเป็นอย่างนี้อันเรื่องบุญกุศลนี่นะมันไม่ใช่ว่าพอเต็มหมดบุญจากสวรรค์นั้นแล้วอย่างนี้ ก็จะไม่ได้มาเกิดเป็นคนอีกเลยอย่างนี้ไม่ใช่เหมือนอย่างบุคคลผู้ทำบาปกรรมมันชั่วนั่นเมื่อไปตกนรกเอาพ้นจากนารกนั่นมาแล้วเศษบาปยังไม่หมดก็ไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานไปลดหลั่นกันไปอย่างนั้นจนกลัวว่าบาปกรรมเหล่านั้นมันจะหมดลงไปจริงๆร มันจึงจะพ้นจากทุกขติเหล่านั้นมาเกิดเป็นผู้เป็นคนได้อันนี้ก็เหมือนกันไงไอ้พวกที่เป็นเทวดาแล้วจุดติจากเทวดาลงมามาเกิดในโลกนี้ผู้มีปัญญาผู้มีสติอยู่ก็มาสร้างบุญสร้างกุศลสืบต่อแบบนี้นะนั่นเองเมื่อโมรอายุสังขารแล้วก็กลับไปอยู่บ้านเก่านั่นแหะอีกไงอยู่สวรรค์อ่า หมดอายุอยู่สวรรค์แล้วก็ลงมามนุษย์โลกนี้อีกมาสร้างบุญบาร,รมีอีกหมดอายุจากมนุษย์ก็ขึ้นสวรรค์อีกงั้นสำหรับคนผู้ไม่มีบาปติดตัวมีแต่บุญกุศลล้วนๆน,นะขึ้นลงขึ้นลงอยู่ระหว่างมนุษย์และสวรรค์นี่ในที่สุดบุญบาร,รมีมันก็เต็มได้น,นั่นเอเมื่อบุญบาร,รมีเต็มแล้วก็ จะได้ไปเกิดร่วมพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งเมื่อได้ฟังทำคำสอนของพระองค์แล้วก็บรรลุอรหัตตะผลไปเลยไอ้พวกที่บุญบาร,รมีเต็มบริบูรณ์แล้วนะนั่นแหละเกิดจึงได้ดับขันเข้าสู่พระนิพพานทีนี้นะ่ะนี่แสดงเรื่องวิถีชีวิตของคนเราที่ท่องเที่ยวอยู่ในสงสารนี่นะ่ะ มันมีอาการแตกต่างกันไปดังกล่าวมานี่แหละเนื่องมาแต่การกระทำขอให้เข้าใจเนื่องมาแต่ความพอใจของบุคคลบุคคลพอใจในการงานอันใดในการกระทําอย่างไรมันก็ทำไปอย่างนั้นธรรมดาผู้มีกิเลสเนี่ยทำอะไรไปมันก็เป็นตัวกรรมไป มันไม่เป็นเหมือนอย่างพระอระหันต์ที่ท่านสิ้นกิเลสแล้วอันนั้นท่านทำอะไรลงไปนั้นไม่ได้เป็นบุญเป็นบาปเลยสักแต่ว่าทำไปพอพอนั่นแหละเพียงได้ให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นสำหรับประโยชน์ของท่านนั้นเต็มเพียบบริบูรณ์แล้วแต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้เป็นพระอระหันต์เนี่ยมันยังบกพร่องอยู่หลายอย่างน,นกิเลสก็ยังมีหนานแน่นอยู่นี่นะ เพราะฉะนั้นเมื่อทําอะไรลงไปพูดอะไรไปอย่างนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเจตนาในใจนู่นทีนี้นั่นนะถ้าหากว่าทําอะไรพูดอะไรไปเนื่องจากว่าจิตใจนั่นมันมันยึดเอากิเลสอันใดอันหนึ่งว่าอย่างนี้มันก็แสดงอาการกายวาจาออกมาอย่างนั้นแหละอเช่นจิตใจมันยึดเอาความรักไว้ในใจอย่างนี้นะ เมื่อมันแสดงออกมาภายนอกมันก็แสดงออกเป็นคนเจ้ามายาสาไทยต่างๆเอ,อทั้งกิริยากายก็มายาคาพูดคําจาทางวาจาก็มายาสาไทยเกี่ยวกับความรักความใคร่หมนี่นะนั่นมันมันถึงว่าเมื่อจิตใจนี่มันยึดเอากิเลสไว้อยู่ยางละกิเลสไม่หมดทำอะไรพูดอะไรออกมามันก็เลยจึงว่าเป็น อาการของกิเลสไปมันเป็นอย่างนั้นแต่ที่นี่เมื่อความต้องการสิ่งที่ตนรักใคร่นั้นไม่สมหวังแล้วก็กลายเป็นความโกรธขึ้นมาอย่างนี้แหละกะยกตัวอย่างเช่นบุคคลผู้ที่ยังไม่รู้แจ้งร่างกายสังขารน,นี่ตามเป็นจริงมันก็หวงว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่เนี่ย ไม่อยากให้ใครมานินทาว่าร้ายยกโทษติเตียนถ้าใครมาใส่ร้ายยกโทษติเตียนไม่พอใจโกรธอย่างนี้พอโกรธขึ้นมาแล้วก็ตอบโต้ออก,กันไปก็เลยกลายเป็นอกุศนไปแบบนี้นะ่